ชีวิตมีต้นกำเนิดมาจากน้ำ เรามักจะได้ยินมาแบบนี้ ในความเป็นจริง มันอาจเริ่มต้นในน้ำแข็งก็ได้ เรารู้ว่าทุกอย่างเริ่มต้นเมื่อกว่า 3,000 ล้านปีก่อนด้วยจุลินทรีย์ธรรมดา และได้มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา อย่างไรก็ตาม มีหลายทฤษฎีว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นได้อย่างไร อาจจะไม่ใช่ความร้อน แต่ความเย็นคือจุดเริ่มต้นของทุกสิ่ง เซลล์เป็นรูปแบบชีวิตเล็กๆรุ่นแรกๆ แต่ก่อนที่เราจะมีเซลล์ที่พัฒนาเต็มที่ มีสิ่งที่ซับซ้อนน้อยกว่าที่ไม่สามารถอยู่รอดได้ด้วยตัวเอง สารเคมีที่สำคัญต่อชีวิตบางชนิด เช่น กรดอะมิโนดังกล่าว มักจะลอยอยู่ในน้ำในปริมาณเล็กน้อย อย่างแรก พวกมันต้องการอะไรบางอย่าง เพื่อช่วยให้มันอยู่ด้วยกัน โดยไม่แพร่กระจายไปทั่ว ไม่เช่นนั้นมันอาจจะจมหายไปในทะเล อย่างที่สอง มันจำเป็นต้องรวมตัวกันเป็นกลุ่ม เพื่อสร้างสิ่งที่ซับซ้อนมากขึ้น ยิ่งไปกว่านั้น เมื่อพวกมันเริ่มรวมตัวกันเป็นกลุ่ม พวกมันก็เริ่มกระบวนการวิวัฒนาการ พวกมันเลือกโมเลกุลที่ดีที่สุด เพื่อทำงานที่เฉพาะเจาะจง และกำจัดสิ่งที่ผิดพลาดออกไป หากไม่มีขั้นตอนเหล่านี้ อย่างอื่นหรือปรสิตที่เร็วที่สุดก็จะเข้ามาแทนที่ มีหลายวิธีที่พวกมันสามารถจัดระเบียบตัวเองได้ 3,000 ล้านปีก่อน มหาสมุทรปกคลุมไปด้วยน้ำแข็ง และปรากฏว่าสารเคมีที่สำคัญบางชนิดสำหรับสิ่งมีชีวิต เช่นกรดอะมิโน และกรดนิวคลีอิก มีความเสถียรมากกว่าในความเย็น เมื่อน้ำกลายเป็นน้ำแข็ง สารเคมีเหล่านี้ที่อยู่ในมหาสมุทรจะรวมตัวกัน ทำให้สิ่งมีชีวิตก่อตัวได้ง่ายขึ้น หรือบางทีสิ่งที่ช่วยพวกมันได้คือจุดพิเศษที่เรียกว่าช่องระบายความร้อนด้วยน้ำ ลองจินตนาการถึงส่วนที่ลึกและมืดที่สุดของพื้นมหาสมุทร ซึ่งมีน้ำร้อนพุ่งออกมาจากรอยแตกในเปลือกโลก ชีวิตอาจเริ่มต้นขึ้นณที่แห่งนี้ในสภาวะสุดขั้วเช่นนี้ ช่องระบายเหล่านี้ปล่อยองค์ประกอบสำคัญ เช่นคาร์บอนและไฮโดรเจน ซึ่งมีความสำคัญต่อสิ่งมีชีวิตออกมา ขณะที่น้ำร้อนเดินทางผ่านเปลือกโลก น้ำจะดูดซับสิ่งสำคัญอื่นๆ เช่นแร่ธาตุ ในที่สุดเมื่อมันไหลออกมาจากช่องระบาย มันก็ทำให้เกิดซุปที่อุดมไปด้วยสารเคมี ในซอกหินรอบๆช่องระบายเหล่านี้ โมเลกุลทั้งหมดสามารถรวมตัวกันและก่อให้เกิดสัญญาณแรกของสิ่งมีชีวิตได้ สภาพแวดล้อมที่ร้อนและอุดมด้วยแร่ธาตุ เปรียบเสมือนห้องครัวสำหรับปรุงอาหารสูตรแรกๆให้สิ่งมีชีวิต แม้แต่ทุกวันนี้ช่องระบายเหล่านี้ก็ยังเป็นแหล่งของระบบนิเวศที่มีความหลากหลาย แสดงให้เห็นว่าชีวิตสามารถเจริญเติบโตได้ในสภาวะที่รุนแรง ทฤษฎีโบราณยังพูดถึงชีวิตที่เริ่มต้นจากดินเหนียว ปรากฏว่าแนวคิดนี้มีพื้นฐานทางวิทยาศาสตร์ด้วย ลองนึกภาพอนุภาคดินเหนียวเล็กๆ เช่นเม็ดทรายเล็กๆที่ก่อติดกันเป็นโครงสร้าง เมื่อพวกมันเติบโตและใหญ่ขึ้น พวกมันรักษารูปร่างดั้งเดิมเอาไว้ พวกมันก่อตัวเป็นพื้นที่และจับตัวเป็นก้อนใหญ่ขึ้น พวกมันกลายเป็นแผ่นๆ แผ่นดินเหนียวที่มีรูเล็กๆอยู่ข้างใน แต่ละแผ่นอาจสัมผัสกับสิ่งต่างๆในสิ่งแวดล้อม เช่นสารเคมี หรือสารที่แตกต่างกัน เมื่อโมเลกุลภายนอกเหล่านี้ทะลุผ่านดินเหนียว พวกมันก็จะติดไปตามทาง เมื่อติดอยู่ โมเลกุลเหล่านี้จะถูกจัดเรียงเป็นรูปแบบเฉพาะภายในดินเหนียว กระบวนการนี้เปรียบเทียบได้กับวิธีการจัดเรียงของยีน เช่นเดียวกับยีนที่บอกร่างกายของเรา ถึงวิธีการจัดเรียงสิ่งต่างๆ แผ่นดินเหนียวก็จัดระเบียบโมเลกุล ทฤษฎีนี้ถูกสร้างขึ้นในช่วงทศวรรษที่ 1980 แม้จะเป็นที่ถกเถียงกันมากในขณะนั้นก็ตาม เราจำเป็นต้องมีการศึกษาเพิ่มเติม เพื่อดูว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงหรือไม่ คนโบราณอาจเข้าใจอะไรบางอย่าง เมื่อพวกเขาบอกว่าเราทุกคนเกิดมาจากสายฟ้าของซูส ชีวิตคือปฏิกิริยาเคมี และมันต้องการพลังงาน หากไม่มีพลังงานก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เซลล์คือรากฐานของชีวิต คุณคงนึกภาพเซลล์เหล่านี้เป็นโรงงานเล็กๆ ที่มีกิจกรรมต่างๆทำงานอย่างต่อเนื่องเพื่อให้คุณมีชีวิตอยู่ได้ เช่นเดียวกับทุกโรงงานที่ต้องการแหล่งพลังงาน เพื่อให้เครื่องจักรทำงานได้อย่างราบรื่น โรงงานก็ต้องการพลังงานในการทำงาน ในโลกของเซลล์ แหล่งพลังงานนั้นเรียกว่า ATP ซึ่งย่อมาจากอะดีโนซีนไตรฟอสเฟต มันเป็นโมเลกุลอินทรีย์ และยังมีเครื่องกำเนิดพลังงานสำรองที่มีชื่อแปลกๆ เช่น ไทโอเอสเทอร์ เอซิลฟอสเฟต และรีดิวสเฟอร์ด็อกซิน พวกมันมีหน้าที่เสริมพลังพิเศษ เมื่อชีวิตเริ่มต้นขึ้นครั้งแรก จำเป็นต้องใช้พลังงานเพื่อสร้างสิ่งที่ซับซ้อน เช่นโปรตีนและ DNA สมัยนั้นพลังงานนี้มาจากสิ่งแวดล้อม อาจเป็นแสง ความร้อน สารเคมี หรือแม้แต่ฟ้าผ่า สายฟ้านั้นอาจทำให้ชีวิตเริ่มต้น ย้อนกลับไปในทศวรรษที่ 1950 นักวิทยาศาสตร์ได้ทำสิ่งที่เรียกว่าการทดลองของมิลเลอร์อูเร พวกเขาผสมก๊าซที่เลียนแบบบรรยากาศของโลกยุคแรกเริ่ม ด้วยประกายไฟฟ้า ทันใดนั้น สิ่งนี้ทำให้กรดอะมิโนและน้ำตาล ซึ่งเป็นสิ่งพื้นฐานของชีวิตเกิดขึ้น สิ่งมีชีวิตทุกชนิดมีรหัสพิเศษที่เรียกว่า DNA ซึ่งเป็นรหัสพันธุกรรม มันเป็นหนึ่งในสิ่งที่เก่าแก่และสำคัญที่สุดเกี่ยวกับชีวิต และเราคิดว่ารหัสนี้มีอยู่ในรูปแบบแรกของชีวิตเช่นกัน รหัสนี้ค่อนข้างยุ่งยาก มันเกี่ยวข้องกับการวางองค์ประกอบที่ถูกต้อง หรือกรดอะมิโนเข้าด้วยกันในลำดับที่ถูกต้อง และมีโมเลกุลพิเศษที่เรียกว่า tRNA และ mRNA ที่ช่วยในกระบวนการนี้ รหัสเวอร์ชันแรกๆอาจจะง่ายกว่าที่เรามีตอนนี้ มันอาจใช้คำสั่งที่สั้นกว่า เช่น ใช้ตัวอักษรเพียง 2 ตัวแทนที่จะเป็น 3 ตัว นักวิทยาศาสตร์ยังคงค้นหาว่า DNA ปรากฏขึ้นครั้งแรกได้อย่างไร บางคนคิดว่ามันอาจเริ่มต้นควบคู่ไปกับการเผาผลาญพลังงาน โดยที่โมเลกุลบางชนิดช่วยสร้างบล็อกที่ถูกต้องเข้าด้วยกัน ตอนนี้พวกเขาคิดว่าความลับในการทำความเข้าใจว่า DNA และโปรตีนเกิดขึ้นได้อย่างไรนั้น อยู่ที่การดู RNA RNA เป็นสารพัดประโยชน์ ซึ่งเป็นโมเลกุลที่สามารถทำหน้าที่บางอย่างของทั้ง DNA และโปรตีนได้ ในอดีตมันอาจมีความสำคัญ ก่อนที่ DNA และโปรตีนจะเข้ามาแทนที่ และถึงแม้พวกมันจะเป็นผู้เล่นหลักในตอนนี้ แต่ RNA ยังคงมีบทบาทสำคัญในสิ่งมีชีวิต ตัวอย่างเช่น มันสามารถเปิดและปิดยีน เพื่อควบคุมพฤติกรรมของเซลล์ แต่คำถามต่อมาก็คือ RNA เกิดขึ้นได้อย่างไร เราต้องมองหาต้นกำเนิดที่เรียบง่ายกว่านี้ RNA เป็นโมเลกุลที่ใหญ่และซับซ้อน แต่ชีวิตอาจเริ่มต้นด้วยโมเลกุลที่เล็กกว่ามาชนกัน แล้วเริ่มปฏิกิริยาเคมี ปฏิกิริยาเหล่านี้อาจเกิดขึ้นภายในแคปซูลเล็กๆ ที่ทำหน้าที่เหมือนเยื่อหุ้มเซลล์ เมื่อเวลาผ่านไป สิ่งเหล่านี้อาจพัฒนาเป็นสิ่งที่ซับซ้อนมากขึ้น ซึ่งสามารถทำงานได้ดีขึ้น กล่าวอีกนัยหนึ่ง ชีวิตอาจเริ่มต้นด้วยสูตรอาหารพื้นฐาน และก็ค่อยๆเพิ่มส่วนผสมเข้าไป สิ่งมีชีวิตทุกชนิดทำจากคาร์บอน คาร์บอนเป็นหน่วยชีวิตที่สำคัญ เป็นสิ่งที่สร้างโมเลกุลและก่อตัวเป็นเซลล์ เนื้อเยื่อและอวัยวะ โลกแตกต่างไปจากเดิมมากเมื่อหลายปีก่อน ไม่มีพืชหรือต้นไม้ใดๆ และอากาศก็แตกต่างกันด้วย แทนที่จะเป็นออกซิเจนที่เราหายใจตอนนี้ มันกลับเป็นก๊าซ เช่น ไฮโดรเจน ไนโตรเจน ไฮโดรเจนซัลไฟด์ และแน่นอนว่ามีก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งมีคาร์บอนอยู่ ในโลกยุคโบราณนี้ชีวิตอาจเริ่มต้นในลักษณะที่สิ่งมีชีวิตไม่กินสิ่งมีชีวิตอื่นเป็นพลังงาน พวกมันอาจสร้างอาหารเองจากสารเคมีง่ายๆเหล่านี้ พวกมันสามารถกินคาร์บอนไดออกไซด์ได้เหมือนพืชทุกวันนี้ และนี่คือที่ที่พวกมันได้รับคาร์บอน เราเรียกสิ่งนี้ว่าต้นกำเนิดออโตโทรฟิก พวกเขาคิดว่าโลหะบางชนิดเช่นเหล็กและนิกเกิลรวมถึงแร่ธาตุที่มีมันอยู่ มีบทบาทสำคัญในกระบวนการนี้ โลหะและแร่ธาตุเหล่านี้ทำหน้าที่เหมือนผู้ช่วยให้เกิดปฏิกิริยาเคมี ซึ่งมีความสำคัญต่อการเริ่มต้นชีวิต พวกมันถูกพบทั่วโลกในสมัยนั้น โดยเฉพาะในสถานที่ที่ไม่มีออกซิเจนมากนัก และสุดท้ายเรามีทฤษฎีประหลาดๆที่บอกว่าชีวิตไม่ได้เริ่มต้นบนโลก มันอาจจะถูกนำมาจากที่อื่น หินจากดาวอังคารอาจจะระเบิดสู่อวกาศ โดยการชนกันครั้งใหญ่ในจักรวาล หินเหล่านี้บางส่วนเดินทางมาถึงโลก โดยมีจุลินทรีย์เล็กๆติดมาด้วย ดังนั้นบางที ในขณะที่เราค้นหาสิ่งมีชีวิตบนดาวอังคาร ดาวอังคารก็อาจเป็นจุดกำเนิดของพวกเราเอง หรืออาจจะไม่ใช่ดาวอังคาร บางคนบอกว่าชีวิตอาจมาจากดาวหางจากระบบดาวอื่นๆ แล้วก็เดินทางผ่านอวกาศจนมาถึงโลก แต่ถ้าชีวิตมาจากที่อื่นจริงๆ มันทำให้เกิดคำถามมากขึ้น ตัวอย่างเช่น ชีวิตเริ่มต้นในอวกาศตั้งแต่แรกได้อย่างไร นี่คือเหตุผลที่นักวิทยาศาสตร์ค่อนข้างสงสัยเกี่ยวกับแนวคิดนี้ ซึ่งเรียกว่า แพนสเปอร์เมีย ไม่ว่าในกรณีใดต้นกำเนิดของชีวิตถือเป็นปริศนาที่ยิ่งใหญ่ แล้วเราต้องใช้เวลาหลายทศวรรษในการค้นคว้าเพื่อหาคำตอบทั้งหมด